สวัสดีครับพบกับช่องวิถีชีวิตนายนันท์ครับ วันนี้ทำงานอยู่ที่เดิมสระลูกที่สอง วันนี้เอาหน้าดินไปโรยทับหน้าลูกรังที่เราขุดมาจากบ่อ ขุดที่เราขุดมาจากสระนะ เอาหน้าดินนี้ไปโรยทับ เพื่อปลูกต้นไม้บนต้นทุเรียนนะ ฝุ่นเยอะมาก นี่ถ้าไม่มีแอร์ไม่มีกระจกนะ น่าจะไม่รอดนะครับ งานปรับพื้นที่ ปลูกทุเรียน ยี่สิบห้าไร่ครับ ขุดสระสองลูกลูกที่สองเสร็จละเหลือปรับภูมิทัศน์ด้านบน วันนี้ขับโกเบโก้ เอส เค สองร้อยขีดแปด ขี้ฝุ่นเยอะมาก เหมือนอยู่ในพายุทะเลทรายประมาณนั้น โอ้โหขี้ฝุ่นเยอะมาก สิบล้อใส่สิบล้อไปดำไว้แล้วก็รถไถกำลังปรับอยู่มองเห็นรถไถไหมไกลๆนะ เดิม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 มันมันเป็นพื้นเอ่อดินที่เราขุดมาจากสระนะเรามากองไว้กบกบตามร่องภูเขานะ แล้วก็ทีนี้พอเสร็จงานเราก็จะเอาหน้าดินไปทับอีกทีหนึ่ง เพื่อจะปลูกเอ่อทุเรียนปลูกอะไรอย่างเงี้ย พวกผลไม้พวกอะไรต่างๆ เพราะมันเป็นลูกรังมันปลูกไม่ได้นะครับมันจะต้องดูแลลำบากต้องตัดหญ้าตัดอะไรเงี้ย ตัดตัดลำบากมาก ทางนู้นบริเวณสระที่ขุดไปแล้วนะครับ พื้นที่ประมาณสามไร่ ทางนู้นช่างกำลังวางท่อกันท่อน้ำออก สระลึกประมาณ สิบสองเมตรครับสิบสอง สิบสามเมตรไม่เกินนี้ มันจะมีดงสักอยู่เราจะต้องเดินไปขุดต่อด้วยให้เขาตัดเสร็จก่อน เป็นขั้นตอนสุดท้ายละ ก่อนที่จะปั้นโคก สนใจเรียกใช้บริการได้ครับ อยู่อำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีนะ งานขุดสระปรับพื้นที่เคลียร์ลิง ทำได้ทุกอย่างรับทุกอย่างครับ ทีมงานกำนันศักดิ์ โอ้ที่ฝุ่นเยอะมากเลย ที่ฝุ่นมันจะเยอะนะครับท่านผู้ชมครับเพราะว่าเราวิ่งมาประมาณเดือนหนึ่งสิบล้อวิ่งย่ำทุกวันทุกวันนะมันก็เลยฝุ่นเยอะนะ พื้นที่เดิมเนี่ยจะเป็นเอ่อพื้นที่เขาปลูกมันสำปะหลัง เดี๋ยวจะพาไปชมบ่อที่ขุดเสร็จแล้วนะครับ มาครับเดี๋ยวพาไปดูสระที่ขุดเสร็จแล้วนะ ฝุ่นเยอะมาก พาไปชมครับ มองเห็นไหมเอ่ย เราดูอย่างนี้ไม่ลึกนะครับแต่จริงๆก็ลึกมากประมาณสิบกว่าเมตรนะครับ เราดูผ่านจอด้วยมันจะเหมือนตื้นๆนะแต่จริงๆก็ลึกดูจากตัวช่างที่ทำงานกับขอบสระครับจะสูงมากเลย สระลูกนี้กว้างสี่สิบเมตรยาวยาวประมาณร้อย ร้อยสิบเมตรครับ ร้อยสิบ ร้อยยี่สิบเมตรประมาณนี้ เนี่ยมันจะโค้งเข้าไปทางนู้นด้วยนะเห็นไหม ไปถึงปากท่อตรงนู้น สระน้ำเพื่อการเกษตรครับใช้สำหรับรดต้นทุเรียน ให้ดูพื้นที่รอบๆครับ ขับรถด้วยถ่ายวิดีโอด้วยครับ อาจจะสั่นสะเทือนหน่อย เวลาเราตักเราต้องระวังนะเพราะว่าฝุ่นมันเยอะมองไม่เห็นสิบล้อเลย ใส่ประมาณแปดเก้าตักครับ เพราะว่าดินมันดีเราอุ้มได้เยอะไง แปดตักเก้าตักก็เต็มรถละ ถ้าใส่มากกว่านั้นก็อันตรายครับยางระเบิดเพราะว่ามันไม่ได้วิ่งบนถนนลาดยาง ฝุ่นเยอะมาก นี่นึกสภาพถ้าไม่มีกระจกไม่มีแอร์นี่ครับโอ้โหน่าจะไม่รอดครับ น่าจะได้มาอาทิตย์เดียวครับ โอเคครับขอบคุณมากครับใครผ่านไปผ่านมาแล้วเห็นช่องก็ฝากติดตามด้วยนะครับ เป็นกำลังใจกันด้วยครับสวัสดีครับ